สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวของการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกด Like กดแชร์ติดตามมันไว้ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของอินซีเล็กเยอรมันนั่นเองนะจ๊ะทีมชาติที่โอ้โหหลายต่อหลายคนเกรงขามแต่ล่าสุดปลด Bundestrainer อย่างฮันซี่ฟลิกออกจากทีมเรียบร้อยหลังจากพาทีมแพ้ญี่ปุ่น 1-4 แบบหมดรูปเลยและเป็นการปลดโค้ชครั้งแรกนับตั้งแต่เดฟเบย์ตั้งโค้ชทีมชาติเยอรมันมาตั้งแต่ปี 1926 ดีเตอร์ฮันซี่ฟลิกคือโค้ชคนแรกที่โดนปลดซะอย่างนั้นนะล่าสุดเนี่ยนะก็หาตัวตายตัวแทนกันใหญ่เลยบางก็บอกคนนั้นบางก็บอกคนนี้และเต็งหนึ่งตอนนี้คือยูเลียน นาเกลส์มันน์นั่นเองอดีตกุนซือของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกซึ่งตอนนี้ว่างงานอยู่แต่ ยังรับเงินจากบาเยิร์นมิวนิกเพราะเป็นค่าชดเชยนั่นเองนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม้จะว่างงานก็ตามแต่สัญญากับบาเยิร์นยังไม่หมดก็ยังรับค่าเหนื่อยอยู่ทุกสัปดาห์นั่นเองล่าสุดเดฟเบย์เนี่ยนะหรือสมาคมฟุตบอลเยอรมันเนี่ยก็ติดต่อไปยังนาเกลส์มันน์แล้วว่าอยากจะให้มาคุมทีมชาติเยอรมันและบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยนะโดยทางด้านของอูลี่เฮอร์เนสหนึ่งในผู้บริหารก็ยืนยันว่า ถ้านาเกลส์มันน์จะคุมทีมชาติเยอรมันบาเยิร์นเองก็จะเปิดกว้างและก็จะบอกว่าไอ้เงินตรงนี้ไม่ต้องแล้วสมาคมฟุตบอลก็ไม่ต้องมาจ่ายชดเชยเดี๋ยวบาเยิร์นจัดการให้เอง ก็เป็นการจ่ายเพื่อชาตินั่นเองสำหรับบาเยิร์นมิวนิกถ้าจะปล่อยนาเกลส์มันน์ไปคุมทัพอินซีเล็กนั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าบาเยิร์นเนี่ยนะจะโดนทาบทามจากเดฟเบย์อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ในการดึงยูเลียน นาเกลส์มันน์ไปคุมทีมชาติเยอรมันนั่นเองนะจ๊ะนี่คือจะนำอัพข่าวในวันนี้เรื่องราวอนาคตของนาเกลส์มันน์กับการคุมทีมชาติเยอรมันหรือทัพอินซีเล็กนั่นเองแฟนๆคิดเห็นยังไงเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกด Like กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ